ถักดอกเสร็จแล้วเราก็จะมาทำ วิธีการต่อดอกกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะเป็นการวิธีต่อดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4แบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ ชิ้นงาน ตามที่เราต้องการนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้หน่อยก็จะมา สาธิตวิธีการถักต่อดอกนะคะ ก็คือพอเราถักดอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ มีการต่อดอกกันใช่ไหมคะ เหมือน ถักต่อดอกที่2กับ ดอกแรกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราถักเสร็จ1ดอก เราก็จะมาทำการ ต่อดอก แต่ละดอกเข้าด้วยกัน ให้เป็นลักษณะแบบนี้ คลิปที่แล้วหน่อยจะถัก หน่อยจะสาธิตเป็นวิธีการถักดอกไว้นะคะ คลิปนี้ก็คือจะเป็นวิธีการต่อดอกเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดู เป็นครั้งแรก ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ เป็นวิธีการถักดอก เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในการเริ่มต่อดอกนะคะ เพื่อนๆ พอเพื่อนๆถักเสร็จดอกที่1แล้วใช่ไหมคะ ออกมาลักษณะแบบนี้ เราก็ถักดอกที่2 ดอกที่2เนี่ย ถักมาให้จนถึง รอบที่2ของดอกนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีโซ่5อยู่ทั้งหมด3ห่วงใช่ไหมคะ พอรอบที่3เราจะทำการ ต่อกับดอกที่1เราก็จะขึ้นโซ่ไป3 1 2 3 พอเราขึ้นโซ่3แล้วก็ดอกที่1มานะคะ ให้ประกบ ด้าน อันนี้เป็นด้านนอกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นด้านใน เราก็จะประกบ ด้านในไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือดอกที่1ด้านนอก ดอกที่2ด้านนอกคือจะไว้ข้างนอก ตอนประกบเราก็จะประกบ อันนี้ดอกที่1ข้างใน ดอกที่2ข้างในก็คือเอาประกบ ข้างในกับข้างในใส่กันนะคะ พอขึ้นโซ่3เราก็ถัก X ลงตรงห่วงของดอกที่1นี้นะคะ1ครั้ง แล้วถักโซ่3 1 2 3พอถักโซ่3เสร็จ ก็มาถัก X ลงตรงดอกที่2นี้นะคะ ตรงห่วงของดอกที่2ที่เราทำมุมไว้เป็นโซ่7นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่2 1 2ถัก X ลงตรงห่วง ของดอกที่1นะคะ1ครั้ง โซ่2โซ่2ก็ กลับมาถัก X ลงตรงห่วงของดอกที่2นะคะ1ครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่2 1 2ไปถัก X ลงตรงห่วง ของดอกที่1นะคะ1ครั้ง โซ่2 1 2ถัก X ตรง ดอกที่2นะคะ1ครั้ง โซ่2ถัก X ลง ตรงห่วงของดอกที่1คือเราจะถักแบบนี้ไปจนถึงมุมเลยนะคะ แล้วโซ่2ถัก X ลงตรงห่วง ของดอกที่2โซ่2ถัก X ลงตรงห่วงของดอกที่1โซ่2ถัก X มาจนถึง ตรงมุมของดอกที่2แล้วนะคะแล้วก็ถัก X ลงไป เสร็จแล้วก็ถักโซ่3นะคะ ตรงมุม 2 3 พอถักโซ่3ก็มาถัก x เกี่ยวกับดอกที่1ตรงมุมของดอกที่1เหมือนกันนะคะ x ถัก x 1ครั้ง เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็น ดอกที่1ดอกที่2ต่อกันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะทำ ดอกที่2วนรอบให้จบรอบที่3นะคะ แล้วถักโซ่3 1 2 3 โซ่3ถัก x ลงตรงห่วงมุมของดอกที่2นี้นะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่5ไปตามลายเลยนะคะ 1 2 3 4 5 โซ่5ถัก x ลงตรงห่วง 1 2 3 4 5ถัก x ลงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5ถัก x ลงตรงห่วงถัดไป 1 2 3 4 5ก็ถักมาตรงถึงมุมนี้แล้วนะคะ ถัก x ลงไป พอมาถึงตรงหัวมุมนี้เราก็จะขึ้นโซ่7นะคะ 1 2 3 4 5 6 7พอได้โซ่7ก็ถัก x ลงตรงห่วงเดิมนี้นะคะ1ครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5ถัก x ลงไป1ครั้ง 1 2 3 4 5ถัก x ลงไป1ครั้ง โซ่5 1 2 3 4 5ถัก x ลงไป1ครั้ง โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5คราวนี้ก็มาถึงมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ พอถึงมุมเราก็จะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอได้โซ่7เราก็จะถัก x ลงตรงห่วงเดิม ห่วงที่เราถักมุมนี้นะคะ1ครั้ง ก็จะได้เป็น อีก1มุม คราวนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของดอกที่2แล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่5 2 3 4 5ถักโซ่5ถัก X ลงในห่วงถัดไป โซ่5 2 3 4 5โซ่5 2 3 4 5โซ่5 2 3 4 5พอมาถึง รอบสุดท้ายนี้ใช่ไหมคะเราก็แทง เข้าไปตรงมุมนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเสร็จดอกที่2ต่อดอกกับดอกที่1ทุกมุม ดอกก็จะต้องเท่ากันนะคะพอเราถักมาจนจบเนี่ย ตรง แถวที่3เนี่ยห่วง5ที่เป็นโซ่5เราก็จะมี4ห่วงเหมือนกันก็คือ1 2 3 4ทุกช่วงตรงนี้ก็จะมี4ห่วงเหมือนกัน ก็จะได้เป็นการต่อดอกระหว่าง ดอกที่1กับดอกที่2เราจะต่อแบบนี้กันไปเรื่อยๆทุกดอกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ก็จะต่อกันไป ให้ได้ ตามขนาดที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องการนะคะว่า เราจะทำ เป็นอะไรจะทำเป็นผ้าปูโต๊ะหรือว่าจะทำเป็นเสื้อหรือว่าจะทำเป็น กระโปรง ก็คือ ต่อให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วค่อย พอนะคะวิธีการต่อก็จะเป็น แบบที่หน่อยสาธิตให้ดูเราจะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะถ้า ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ ลอง ถักกันดูนะคะลองต่อกันดู แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์หน่อยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาหน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป จะได้มีการแจ้งเตือน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่หน่อย ลงนะคะ ยังไงหน่อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ